ส่วนเรื่องนี้ค่ะเกิดขึ้นที่หาดป่าตองเนี่ยนะคะแล้วเกิดขึ้นระหว่างร้านสองร้านร้านหนึ่งเนี่ยขายตุ๊กตาอีกร้านหนึ่งขายน้ำผลไม้ปั่น
อืม
แล้วมีเรื่องทะเลาะกันไม่ใช่การแย่งลูกค้า
อ้าว แล้ว
แต่เอ๊ะมันน่าจะมาจากอะไร อ่านข่าวนี้ไม่กล้าอ่านเสียงดังเลยอ่ะ
ทำไมอะ?
ก็กลัวโดนอ่ะลองดูค่ะ
ฉันด่าผัวฉันจะไม่ได้เอ่ยชื่อนี่ชุ่มบุรคุณชื่อคุณชื่อไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำไม่ได้ด่าคุณฉันด่าผัวฉันคุณก็เห็นอยู่ว่าฉันมาเที่ยง ฉันมานั่งจะชุ่งจะชุ่งช่องมีธุรกิจเป็นพันล้านกับเรื่องของคุณฉันด่าผัวฉันเรื่องไฟตรงนี้ฉันไม่ได้เกี่ยวกับคุณเลย นี่นะคะ เขามาหาเรื่องฉันเองอะไรเองค่ะ มันแม่ไม่เป็นไรหนูฟังแม่ แม่ไม่เป็นไรหนูฟังแม่
คุณผู้ชมเนี่ยค่ะเหตุการณ์ระหว่างฝั่งร้านขายตุ๊กตากับร้านขายน้ำปั่นเกิดขึ้นตีสองเมื่อวันที่สองกันยาที่ผ่านมาตรงหาดป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตโอ้โหก็เถียงกันด่ากันภาษาใต้โอ้โหดูสิ
อืม อืม
แม่ค้าขายตุ๊กตาเจ็บนะคะเลือดอาบเลยฝั่งคู่กรณีก็คือฝั่งร้านน้ำผลไม้ปั่นน่ะฝั่งนั้นน่ะญาติญาติของพ่อค้าร้านขายน้ำผลไม้ปั่นที่อยู่ใกล้ๆอ่ะโอ้โหก็ก็อยู่ตรงนั้นด้วยเถียงกันไปเถียงกันมาค่ะแล้วก็ลงไม้ลงมือเลือดออกตอนท้ายคลิปน่ะ ที่ได้ยินแบบแม่ไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไรเพราะอะไรรู้ไหมแม่กำลังปลอบลูกสาววัยเจ็ดขวบคือแม่ลูกสาวเห็นไงว่าแม่โดนทำร้ายจนเลือดออกลูกก็เลยขวัญเสียแม่เลยต้องบอกให้ลูกรู้ว่าแบบแม่ไม่เป็นอะไรนะ ถามแม่ค้าขายตุ๊กตาคุณติ๊ก คุณติ๊กเล่าให้ฟังว่าเนี่ยช่วงเนี้ยฝนมันตก หนูก็ไม่ได้มาขายทุกวันหรอกพี่ไอ้วันที่เกิดเหตุอ่ะหนูก็นั่งบ่นผัวหนูหนูก็บ่นปกติเลยแต่ฝั่งร้านนั้นน่ะร้านน้ำปั่นน่ะเขาเปิดเพลงดังเวลาเขาพูดเขาก็ต้องตะโกนกันใช่ไหมแล้วพ่อค้าที่ขายน้ำปั่นน่ะเขาคงคิดว่าไอ้ที่หนูแบบเออหนูพูดเสียงดังไปนี่ไปด่าเขามั้งแต่หนูไม่ได้ด่านะหนูด่าด่าผัวหนูหลังจากนั้นฝั่งพ่อค้าเขาก็ไปพาญาติเขามาแล้วก็มาด่าหนูทำไมอ่ะหนูเอาลูกมาด้วยเขามาหาว่าเนี่ยหนูพาลูกมาขอทานแล้วก็มาบอกด้วยบอกว่าผัวหนูมาเกาะหนูกิน
โอ้
หลังจากนั้นญาติฝั่งร้านน้ำปั่นเนี่ยที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะก็เข้ามาเลยตบหน้าตีศอกฝั่งร้านตุ๊กตาเนี่ยคุณติ๊กเนี่ยได้รับบาดเจ็บเย็บไปสี่เข็มเอาคลิปไปแจ้งความที่สภ.ป่าตองไว้แล้วนะคะ แล้วพอเขาบอกว่าฝั่งร้านน้ำปั่นอ่ะเป็นผู้มีอิทธิพลเส้นใหญ่บอกกับเธอเลยนะ ถ้าอยากได้ตังค์อ่ะไปฟ้องเอานะเธอก็เลยแบบเอ๊ะแล้วเรื่องนี้เนี่ยเธอจะได้รับความเป็นธรรมไหมอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอให้ตำรวจจัดการนะคะ
ต่อที่เหตุการณ์นี้เลยนะคะ คุณลุงคนนี้เนี่ยอายุประมาณ หกสิบ ปีแต่ไป
ครับ